ในที่นี้มีใครบ้างที่เป็นผู้ประกอบการที่อยากจะหันมาทำธุรกิจหรือมาทำคอนเทนต์ทางออนไลน์บ้างมีไหมคะ แล้วมีไหมคะที่รู้สึกว่าการมาทำคอนเทนต์หรือว่ามาออกกล้องทางออนไลน์เนี่ยมันยากจังเลย แล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ไม่รู้จะทำยังไงดี จะทำยังไงให้คนเขามาหยุดดูเรา ง่ายที่สุดเลยค่ะ ใช้หลักการของการสร้าง first impression เข้ามาช่วย first impression นะคะ วิธีที่สร้างง่ายที่สุดก็คือสร้างผ่านเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายค่ะ แล้ววิธีที่จะใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย สร้าง first impression ให้ดึงดูดสายตาคนได้ง่ายที่สุด ก็คือเรื่องของการใช้สี ลองใช้วิธีการแทรกสีไปนะคะ ในเสื้อผ้าใน เอ่อ เครื่องประดับ หรือว่าอาจจะเป็นเครื่องสำอาง หรือว่าเป็นสีผมก็ได้ค่ะ แล้วคุณจะพบว่ามันง่ายในในการที่จะทำให้คนเนี่ยสะดุดตา แล้วก็หันมาสนใจคุณได้ง่ายๆ วิธีง่ายๆแค่นี้ค่ะ คุณจะเรียกคนให้มาหยุดดูคุณ ให้มาหยุดดูคลิปคุณได้อีกเยอะเลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะ รู้สึกว่าอยากจะสร้าง first impression แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน ไม่รู้จะใช้สีอะไรดีนะคะ เริ่มต้นไม่ถูก inbox มาหาบีก็ได้ค่ะ เพราะว่าบีเป็น image consultant นะคะ image consultant เนี่ยมีหน้าที่ที่จะช่วยคนให้ภาพลักษณ์ดีขึ้น แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานของบีนะคะ บีจะใช้วิธีเชื่อม inner กับ outer ของแต่ละคนเข้าด้วยกัน inner ของคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกภายในธรรมดา แต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกที่เป็นอัตลักษณ์อะค่ะ อย่างที่เขาเรียกกันว่า identity เนี่ย คนทุกคนมี identity ด้วยกันทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าจะนำมาใช้ยังไง ถ้าคุณสามารถนำ identity หรืออัตลักษณ์ของคุณออกมาสร้างเอกลักษณ์นะคะ มาเชื่อมกับสิ่งที่อยู่ภายนอก หรือสิ่งที่เป็นลักษณะเด่นของคุณได้นะคะ คุณจะมี first impression ที่น่าประทับใจได้ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจ ถ้าใครรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาสำหรับคุณนะคะ แล้วคุณอยากจะทำคลิปให้ได้ผลดี ให้เกิดผลลัพธ์ภายในเวลาอันรวดเร็ว inbox มาค่ะนะคะ ที่ inbox Bspective หรือว่า line แอดก็ได้นะคะ Bspective เหมือนกันค่ะ แล้วพบกันค่ะ